เคยเป็นไหมคะว่าบางทีนะคะการที่เราอะค่ะได้ออกจากวังวนเดิมหรือว่าออกจากอดีตมาละในกายนะคะร่างกายออกมาละแต่ว่าหัวคิดเราอะค่ะยังอยู่ในความคิดในจุดจุดเดิมนั้นจริงๆเราออกมาแล้ววันนี้นะคะเก๋มีสิบอย่างค่ะที่จะทำให้คุณนะคะสามารถก้าวข้ามอดีตออกมาได้เลยค่ะ ข้อแรกนะคะนั่นก็คือการที่เราโฟกัสกับเรื่องเวลานะคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เรามองย้อนกลับไปอดีตหรือนึกถึงในเรื่องของอดีตหรือคนเก่าๆนะคะให้เรามองไปที่เข็มนาฬิกาค่ะแล้วเราคอยเตือนตัวเองตลอดเวลานะคะว่าเวลาค่ะมันเดินหน้าอยู่ตลอดเวลาไม่มีนาฬิกาเล่มไหนหรือว่าเรือนไหนนะคะที่เขาเดินถอยหลังฉะนั้นนะคะชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะคะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราเริ่มย้อนกลับไปในอดีตหรือว่าคิดถึงในอดีตนะคะให้มองเข็มนาฬิกาแล้วก็ใช้ชีวิตนะคะให้เดินหน้าตามเข็มนาฬิกาไปค่ะข้อที่สองนั่นก็คือการทำซ้ำเอ๊ะมันต่างจากข้อแรกมันมันทำไมมันดูขัดแย้งแต่คำว่าการทำซ้ำของเก๋นั่นหมายถึงว่าการทำซ้ำในสิ่งที่ทำให้เราไปถึงเป้าหมายชีวิตที่ดีขึ้นการทำซ้ำในตอนที่เราเคยโสดมาก่อนก่อนที่เราจะมีแฟนแล้วเราเลิกกับแฟนกลับไปทำซ้ำในตอนนั้นนะคะว่าเอ๊ะตอนนั้นนะเราใช้ชีวิตอยู่คนเดียวทำอะไรที่เรามีความสุขบ้างลิสต์ออกมาแล้วกลับไปใช้ชีวิตทำซ้ำๆแบบนั้นนะคะอาจจะแบบมีความสุขก็ได้นะคะการที่อยู่คนเดียวอีกทีหนึ่งข้อที่สามนะคะนั่นคือการเชื่อในตัวเองนะคะว่าเราจะผ่านไปได้เพราะว่าหลากหลายคนเก๋เชื่อว่าไม่มีใครนะคะที่จะมีแค่แฟนคนแรกทั้งชีวิตแน่นอนนะคะในเมื่อเรานะคะผ่านกับการที่มีความสัมพันธ์นะคะมามาในหลากหลายครั้งแล้วเราก็เจ็บปวดแล้วเราก็ผ่านมาได้ฉะนั้นบอกกับตัวเองไว้นะคะว่าครั้งนี้นะคะเราก็จะผ่านไปได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะข้อที่สี่ค่ะนั่นคือการที่นั่งสมาธินะคะเชื่อไหมคะว่าการนั่งสมาธิอาจจะยากหน่อยนะคะสำหรับช่วงแรกๆเพราะว่าจิตใจเราฟุ้งซ่านหรือว่าคิดนู่นคิดนี้คิดนั้นนะคะแต่การที่เราฝึกไว้นะคะทุกๆวันทุกๆวันนะคะทำไปเรื่อยๆค่ะรับรองค่ะว่าจิตใจเรานะคะจะสงบขึ้นเยอะเลยค่ะ ข้อที่ห้านั่นคือการอยู่กับปัจจุบันนะคะการอยู่กับปัจจุบันสมมุติถ้าเกิดว่าเรานั่งเฉยๆอ่ะเราอาจจะมีความคิดที่ฟุ้งซ่านใช่ไหมคะฉะนั้นเราออกไปหากิจกรรมอะไรที่สามารถที่ทำให้เราอยู่กับปัจจุบันในตอนนั้นได้นะคะอย่างเช่นกิจกรรมการปีนเขาไฮกิ้งอย่างนี้เป็นต้นถูกไหมคะการเล่นโยคะนะคะการทำพายคายักหรืออะไรที่เราต้องใช้สมาธิอยู่กับกิจกรรมในตอนนั้นปัจจุบันในขณะนั้นนะคะก็จะทำให้เรานะคะได้หลุดพ้นออกจากความคิดในอดีตได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะข้อที่หกนะคะนั่นคือการลืมความกลัวค่ะหรือว่าการที่ก้าวข้ามผ่านความกลัวนั่นเองนะคะเราลองลิสต์ออกมานะคะว่าเรามีความกลัวอะไรบ้างอย่างเช่นของเก๋นะคะจะเป็นโรคความกลัวเขาเรียกว่ากลัวปลา เก๋ก็จะพยายาม list และเก๋ว่าชีวิตเก๋ครั้งนี้นะคะ จะต้องแบบก้าวข้ามความกลัวนี้ไปให้ได้ก็ไปเรียนว่ายน้ำดำน้ำเลยค่ะ ไปอยู่กับปลาเลยค่ะ แล้วเชื่อไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะทำให้เรานะคะ รู้สึกภูมิใจในตัวเองด้วยค่ะ แล้วทำให้เรานะคะ มีความตื่นเต้นอะดรีนาลีนพุ่งนะคะ จะทำให้เรามีชีวิตที่รู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้งค่ะข้อที่เจ็ด ข้อนี้นะคะเป็นข้อสำคัญเลยนะคะ ต่อให้เราผิดหวังแค่ไหนเศร้าแค่ไหนนะคะ เรายังต้องอยู่ในศีลธรรมนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในความดีของตัวเองนะคะ อย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีนะคะ เอาง่ายๆก่อนเลยค่ะ ศีลห้าข้อเนี่ยแหละค่ะ ทำมันให้ดีที่สุดนะคะ ยึดมั่นในศีลธรรมนะคะ รับรองค่ะว่าคนดีนะคะ มักจะเจอแต่เรื่องดีๆ อะไรที่ออกไปแปลว่าเขาคัดสรรสิ่งไม่ดีออกไปค่ะข้อที่แปดนั่นคือการที่เราให้อภัย ให้อภัยนั่นหมายถึงให้อภัยทั้งตัวเอง แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคะคู่กรณีด้วยนะคะ อะไรก็ตามที่ผ่านมาแล้วนะคะ ทั้งดีหรือว่าไม่ดีขอให้เราเรียนรู้และให้อภัยตัวเองไว้นะคะ แล้วเชื่อเถอะค่ะว่าในอนาคตเราก็จะสบายใจขึ้น แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ ให้อภัยกับคู่กรณีให้ได้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราปล่อยวางได้ ให้อภัยได้ เราก็จะก้าวข้ามนะคะ กับการที่ต้องย้อนกลับไปนึกถึงอดีตค่ะ ข้อสุดท้ายนั่นคือง่ายๆเลยค่ะ การหยุดโกรธ มันเป็นเรื่องง่ายที่บางทีอาจจะยากฝึกไว้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดโกรธนะคะ ความโกรธเนี่ยมันเป็นพลังงานร้อน มันทำให้เราอารมณ์เสียและหงุดหงิดนะคะ มันก็จะย้อนกลับไปในอดีต ในเมื่อชีวิตเราออกมาได้แล้วใช่ไหมคะ ทำไมเราไม่ใช้ชีวิตเราอะคะ ให้มีความสุขและมีแต่พลังงานบวก มีแต่พลังงานเย็น ฉะนั้นถ้าหยุดโกรธได้หยุดเถอะค่ะ เพราะว่าชีวิตเราไม่ต้องไปปฏิสัมพันธ์อะไรกับคนเหล่านั้นแล้ว แค่นี้ค่ะ ง่ายๆ ลองทำดูนะคะ